รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุ CD เนี่ยตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ตัวนี้เป็นไฟ100 โวลต์นะฮะต้องมีหม้อแปลง ทางร้านมีหม้อแปลงบวกสายไฟแถมให้เลยนะครับ หม้อแปลงจุดนี้เลยนะครับ แถมให้พร้อมสายไฟสินค้าพร้อมใช้เลยนะฮะตัวนี้เทปจะอยู่ด้านหลังนะครับ CD จะอยู่ด้านหน้านะครับ เป็น ดีไซน์นะฮะ แจ้งตำหนิมีบุบตรงนี้นะครับ นิดเดียวนะฮะ แล้วก็มีบุบตรงนี้นิดนะ ไม่มีผลอะไรนะมันเป็นแค่บุบสีนะฮะอันนี้บุบลำโพง CD อ่านปกตินะฮะรองรับ Audio CD ไม่รองรับ MP3 นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะฮะ วิทยุถึงคลื่น108บ้านเราเลยนะครับ
ก็ไม่เชิงก็ปนๆกันอยู่
อาจจากวิทยุหรือว่าอาจจาก CD ลงเทปได้นะครับ
พอมีบ้าง แล้วก็ นอกจากนั้นก็จะมี authoritarian regime กลุ่มท้ายสุด ซึ่งแชมป์ของกลุ่มอำนาจนิยมหรือเผด็จการเนี่ยเกาห
เมกะเบสนะฮะมีเมกะเบสนะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะ
ลีเหนือ
เดี๋ยวทดสอบระบบอัดนะฮะอัดจากวิทยุลงเทปนะครับ
เขาเรียก authoritarian regime ประเทศที่เป็นประชาธิปไตยสมบูรณ์หรือ full democracy ในโลกนี้มี 23 ประเทศ
เทปกอหน้ากอหลังได้ปกตินะฮะสายพานไม่หย่อนไม่ยานนะฮะ
ประเทศที่เป็นประชาธิปไตยที่มีตำหนิมี 52 ประเทศ ประเทศที่เป็นลูกผสมมี
เดี๋ยวจะสอบฟังระบบอัดนะฮะ
35 ประเทศที่ไม่เป็นประชาธิปไตยคือเป็นพวกอำนาจนิยมเผด็จการมี 57 ประเทศนะครับอันนี้คือ
อันนี้ปุ่ม power อันนี้ปุ่ม timer นะฮะตั้งปลุกนะครับ ตั้งนาฬิกานะครับ
ข้อมูลรวมแต่นี้เรา ก็มาดู
อันนี้ปุ่ม play นะปุ่มเปลี่ยนโหมดด้วยนะครับเปลี่ยนฟังก์ชัน CD อะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวทดสอบฟังเทปเทปนี้กดเทปมันจะเล่นอัตโนมัติไปเลยนะฮะนี่ฮะที่อัดเมื่อกี้นะครับอัดจากวิทยุนะครับ
Authoritarian regime ประเทศที่เป็นประชาธิปไตยสมบูรณ์
อันนี้ฟังเทปอยู่นะครับ
หรือ full democracy ในโลกนี้มี 23 ประเทศ ประเทศที่เป็นประชาธิปไตยที่มีตำหนิมี 52 ประเทศ ประเทศ
ถ้ากด อันนี้เทปนะครับเสียงดีมากนะ ทดสอบฟังระบบ CD นะฮะ CD นี่กด play ตรงนี้ได้เลยนะครับ มี stop อันนี้ next นะฮะ อันนี้ปุ่มฟังก์ชันนะครับ อันนี้บวกลบ radio นะตรงนี้ปุ่ม FM นะครับกดตรงนี้ปุ๊บจะเป็น radio เลยนะฮะ
ที่สมบูรณ์หล่นลงมา
AM FM TV นะฮะ FM
ห้องนะครับ
กด play เป็น CD เลยนะครับ CD เล่นปกตินะครับอ่านเร็วนะฮะตัวนี้ อ่านทุกแผ่นนะฮะรองรับ Audio Disc นะฮะไม่รองรับ MP3 นะครับ อันนี้ตั้งโหมด Replace all อะไรของ CD นะฮะ Open ตรงนี้นะฮะ CD เดี๋ยวจะลองอัดจาก CD นะครับ ตัวนี้เป็นไฟร้อยนะฮะต้องเสียบผ่านหม้อแปลงนะมีสายไฟบวกหม้อแปลงแถมให้เลยนะครับพร้อมใช้นะครับในราคานี้นะครับ เสาอากาศปกตินะฮะ เสาอากาศที่สามารถดึงออกได้หมดเลยนะครับ นี่ฮะเสาอากาศยาวมากนะครับ เก็บไว้อยู่ในนี้ฮะแล้วก็ สามารถ สวิงได้นะครับ แล้วก็เก็บ อย่างนี้ได้เลยนะฮะเสาอากาศ เดี๋ยวทดสอบฟังระบบที่อัดเมื่อกี้นะครับ กด play เทปนะฮะ กด play เทปปุ๊บมันจะตัดไปเทปเลยนะฮะที่อัดเมื่อกี้นะครับ อันนี้เทปนะครับ โอเคนะครับจบการรีวิวนะฮะเทปนี้อยู่ด้านหลังนะครับต้องสลับ ซ้ายขวาเอา นี่นะครับ สภาพสวยใหม่เอี่ยมนะฮะเครื่องนี้มีตำหนิแค่ลำโพง แตกกับ มีรอยตรงนี้นิดเดียวนะฮะแจ้งตำหนิไปแล้วนะครับ มีสายไฟบวกหม้อแปลงแถมให้นะครับ ขอบคุณครับ